วันที่ 24 กันยายน 2565 เวลา 8 นาฬิการ้อยตำรวจเอกณรงค์ คำสุนทร รองสารวัตร สอบสวน สภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบร่องรอยรถยนต์ตกลงไปในคลองส่งน้ำชลประทานสายบ้านเขาน้อย บ้านใหม่ หมู่ 4 ต.เขาน้อย อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โดยบริเวณริมฝั่งพบกันชนรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวพร้อมป้ายหมายเลขทะเบียนกท3414 กาญจนบุรีตกอยู่หลังรับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานนายสุชนทิวากรประธานมูลนิธิเพื่อขอกำลังเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำทีมสายธารมูลนิธิคุณรัตนาวุฒิกองกำลังไปช่วยกันค้นหาซึ่งเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าภายในรถยนต์ที่จมน้ำอยู่นั้นมีร่างของคนขับและผู้โดยสารอยู่ภายในรถด้วยหรือไม่แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ครอบครองรถยนต์เก๋งยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนดังกล่าวคือนางนิพาพรขอสงวนนามสกุลผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีโดยการค้นหาผ่านไปประมาณ 6 ชั่วโมงยังไม่พบซากของรถยนต์ที่จมอยู่ใต้ท้องน้ำจึงยังไม่สามารถทราบได้ว่าภายในรถยนต์นั้นมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในหรือไม่อย่างไรขณะที่ดร.สมหมายเทียนสมใจผอ.สป.กาญจนบุรีเขต 1และนายอนวัฒน์แม้นทีมกำนันต.เขาน้อยได้เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งขณะนี้นักประดาน้ำกว่า 20 นายได้กระจายกำลังกันค้นหาด้วยการขยายรัศมีจากจุดที่พบร่องรอยของรถยนต์ตกลงไปในน้ำออกไปกว่า 3 กิโลเมตรแต่ก็ยังไม่พบซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการค้นหาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะพบทั้งนี้จากการตรวจสอบเว็บไซต์ของโรงเรียนปรากฏว่าทางเว็บไซต์ได้ระบุเบอร์โทรศัพท์ของนางนิพาพรผอ.โรงเรียนเอาไว้ด้วยและจากการโทรตรวจสอบปรากฏว่ามีเสียงอัตโนมัติของโอเปอเรเตอร์แจ้งว่าขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ซึ่งผู้สื่อข่าวได้พยายามโทรติดต่อไป 2-3 ครั้งก็ได้รับเสียงตอบรับเช่นเดิมแต่อย่างไรก็ตามจากการสอบถามชาวบ้านทราบว่าคืนที่ผ่านมาฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถยนต์คันดังกล่าวเสียหลักตกลงไปในคลองส่งน้ำชลประทานก็เป็นได้โดยหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปเมื่อวานผอ.ยังไลน์หาตนเมื่อวันที่ 23 กันยายน ช่วง 13:51 น.บอกว่าจะโอนค่าอาหารให้ค่ำๆนะคะโทรศัพท์พังกำลังจะออกมาซ่อมโทรศัพท์หลังจากนั้นตนก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าค่ะผอ.ก็ไม่เคยอ่านอีกเลยนี่เป็นการพูดคุยกับผอ.ครั้งล่าสุดขณะเดียวกันทางด้านชุดกู้ชีพหน่วยปฏิบัติการทางน้ำสายธารขุนรัตนาวุฒิยังระดมกำลังค้นหาอย่างต่อเนื่องจากจุดที่พบร่องรอยที่คาดว่ารถจะถลายลงไปโดยการค้นหาจะใช้เชือกดึงคนละฝั่งแล้วลากยาวไปเรื่อยๆเป็นระยะกว่า 500 เมตรโดยพบว่าภายใต้คลองชลประทานมีหินแตกน้ำแรงทำให้เกิดอุปสรรคในการค้นหาตอนนี้ก็ต้องรอน้ำลดและทำการค้นหาใหม่อีกครั้งพบศพแล้วผู้อำนวยการหญิงโรงเรียนดังเมืองกาญติดอยู่ในรถเก๋งคู่ใจหลังถลายจมก้นคลองชลประทานคาดสาเหตุจากหักหลบจนรถเสียหลักพุ่งลงคลอง ความคืบหน้าการติดตามค้นหานางนิพาพรวงศ์วิไลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองย่างปล้างอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีที่หายตัวไปพร้อมรถยนต์เก๋งคู่ใจตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมากระทั่งมีผู้มาพบเห็นกระจังหน้ารถยนต์และป้ายทะเบียนรถยนต์ซึ่งเป็นของนางนิพาประตกอยู่บริเวณริมคันคลองชลประทานในพื้นที่ตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 24 กันยายนจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลนิธิคุณรัตนาวุฒิกว่า 20 นาย ระดมกำลังกันลงงมค้นหาในคลองชลประทานบ้านเขาน้อยบ้านใหม่เจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมกำลังการค้นหาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมากระทั่งเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเจ้าหน้าที่จึงได้พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกท3414 กาญจนบุรีซึ่งเป็นของนางนิพาพรจมอยู่ก้นคลองชลประทานห่างจากจุดที่พบกระจังหน้ารถยนต์ประมาณ 500 เมตรเจ้าหน้าที่จึงได้นำลวดสลิงไปผูกกับรถของนางนิพาและใช้รถเครนยกรถของนางนิพาขึ้นมาจากน้ำโดยเมื่อตรวจสอบบริเวณเบาะที่นั่งฝั่งคนขับพบร่างของนางนิพาพรเสียชีวิตอยู่บริเวณเบาะที่นั่งคนขับมีเลือดไหลออกจากปากและจมูกคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการจมน้ำขณะที่แพทย์ทำการชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเมื่อช่วงค่ำของวันนี้ขณะที่นางนิพาขับรถผ่านมาบริเวณคลองชลประทานสายดังกล่าวอาจจะพยายามหักหลบอะไรบางอย่างจนเป็นเหตุให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานโดยไม่มีผู้พบเห็นทำให้นางนิพาพรไม่สามารถออกมาจากตัวรถได้และจมน้ำเสียชีวิตอยู่ภายในรถคันดังกล่าวอย่างไรก็ตามจะได้มีการส่งร่างของนางนิพาไปทำการชันสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งต่อไป